วันเด็กเรามาเล่นสวนสนุกดรีมเวิลด์หนึ่งวันจะมีอะไรให้เราเล่นบ้างไปเล่นกันเลย
หนูลมกดบอกเลยใครนั่งหน้าสุดอะสนุกสุดๆ
เรามานั่งรถคุณปู่ขับรถชมวิวชิวๆ
บ้านยักษ์ที่ดรีมเวิลด์ใหญ่มากทุกคนดูสิ
โอ้โห คนตัวเท่าหมดเลยอะเรามานั่งม้าหมุนหมุนไปเลยหมุนไม่ต้องหยุดเลยนะคะ รถเมเวหารถเมอะไรเนี่ยน่าสนุกมากๆ เราหนีร้อนมาเล่นบ้านหิมะกัน ตอนที่เราสไลเดอร์หิมะลงมาคือตื่นเต้นมากๆ สนุกสุดๆไปเลย คุณยายสไลเดอร์หิมะลงแล้วคุณยายบอกชอบมาก เราได้เล่นหิมะครั้งแรกเราดีใจสุดๆไปเลย เรามาเล่นแกรนด์แคนยอนสนุกเกินคาดใครไม่มาเล่นถือว่ามาไม่ถึงนะ ตลอดทางสนุกมากเรากรี๊ดกันไม่หยุดเลย เราเล่น Super Space กันครั้งแรก บอกเลยต้องลองมาเล่นหัวใจเต้นไม่หยุดเลย เรามาเล่นน้ำกันต่อที่สวนน้ำวอเตอร์ฟัน เล่นน้ำเย็นชื่นใจ สวนน้ำสนุกมากพี่เตตัสกับน้องสุกัสสนุกสุดๆไปเลย ที่ดรีมเวิลด์ยังมีเครื่องเล่นเด็กเล็กด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นปลาบิน เรืออินเดียแดง พายเรือล่องน้ำให้เด็กๆได้ผจญภัย และเด็กๆสนุกกับรถด่วนอวกาศ และที่ขาดไม่ได้เลยจุดเช็คอินกับมาดามดรีมเวิลด์มาสคอตตัวตึง เวลา สิบห้านาฬิกาเรามาดูชมขบวนพาเหรดได้ใกล้ชิดและถ่ายภาพกับเหล่ามาสคอตดาราการ์ตูน มีการแสดงฮอลลีวูดแอคชั่นด้วย เรามาเล่นสนุกกันที่โซนโฟโตเปีย เราสนุกกับการวิ่งเล่น และยังมีหลายโซน ให้เราเลือกเล่นเยอะเลย ใครอยากนั่งเล่นหรืออยากถ่ายภาพสวยๆมาที่เลิฟการ์เด้นทุกคนรู้ยังดรีมเวิลด์มีเครื่องเล่นใหม่ก็คือเครื่องเล่นไซโคลนน่าเล่นสนุกไม่หลามาเล่นกันเลยสกายโคเตอร์ก็น่าเล่น ทอร์นาโดเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนชิงช้าเลยอะไวกิ้งก็น่าสนุกเฮอริเคนก็น่าเล่นนะแรปเตอร์วัยรุ่นชอบวัยรุ่นชอบขับรถมาโกคาร์ทเลย หรือจะเป็นรถบัมก็มีนะ สิบ มกราคมหกเก้าวันเด็กเด็กผ่านประตู หกสิบเก้า บาทจากราคาปกติ สองร้อยห้าสิบ บาท หรือจะเข้าพร้อมเล่นเพียง ห้าร้อยยี่สิบหก บาทจากราคาปกติ หกร้อย บาท หนึ่งวันสนุกไม่พักเลยที่ดรีมเวิลด์เล่นได้ทั้งบ้านสนุกได้ทั้งวัน วันเด็กมาเล่นกันเยอะๆนะสนุกมาก เฮ้ยทุกคนดูคลิปนี้สิเขาบอกมีวิธีปลุกยักษ์ให้ตื่นจริงเหรอ เราไปพิสูจน์กันว่าจริงไหม เราจะมาลองปลุกยักษ์กันที่ดรีมเวิลด์เราเดินเข้าไปในบ้านยักษ์กันเลย เฮ้ยทุกคนเรามาลองปลุกยักษ์กันเขาบอกว่าปลุกตรงเนี้ยไขตรงเนี้ยแล้วยักษ์จะตื่นจริงหรือเปล่า
โอ้นี่ยักษ์นอนอยู่ยักษ์นอนอยู่ไหนไหนใครตรงไหนขีดสมบัตินี่ปะ อ่ะลองหมุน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 
สมบัตินะมันจะ
หมุนเร็วหมุนเร็วหมุนแรง
เร็ว
เฮ้ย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 
ตื่นตื่น
เฮ้ย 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 เฮ้ยตื่นแล้วเนี่ยเฮ้ยตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เฮ้ยแอบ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 ใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะแอบใต้โต๊ะ
เราก็ต้องหาที่แอบยักษ์กันนะคะทุกคนเดี๋ยวยักษ์ตื่นมาเห็นเรา แต่ผลปรากฏว่ายักษ์ก็ไม่ตื่นนะคะทุกคนรองเท้ายักษ์อะไรเนี่ยใหญ่มาก เฮ้ยทุกคนกรงอะไรเนี่ยหรือว่ายักษ์เอาไว้ขังคนนะตำนานไข่ไก่ทองคำใครสามารถยกขึ้นได้บ้างอะถ้าใครยกขึ้นได้คนนั้นโชคดีสุดๆ โอ้โหช้อนยักษ์ก็มีด้วย อุปกรณ์ของบ้านยักษ์นี่ใหญ่มากเลยนะ เฮ้ยทุกคนดูโต๊ะยักษ์นี่ใหญ่มาก ไม่อยากจะคิดเลยอะถ้ายักษ์ตื่นขึ้นมาจริงๆแล้วจะเป็นยังไง คนอะตัวเท่ามดจิ๋วๆเลย แล้วอะไรล่ะที่ทำให้ยักษ์นี่หลับไหลไม่ยอมตื่น แล้วจะมีวิธีไหนมั่งที่ยักษ์จะตื่นขึ้นมา ใครรู้มาบอกคุณแม่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ทุกคนก็ลองมาปลุกยักษ์กันที่ดรีมเวิลด์กันนะ ยักษ์อาจจะตื่นก็ได้ กดติดตามด้วย
เฮ้ยทุกคนรู้หรือเปล่าที่ดรีมเวิลด์มีมังกรที่หลับไหลด้วยนะ
เฮ้ย
ถ้าใครปลุกมังกรตื่นอ่ะแสดงว่านั้นน่ะโชคดี
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่เราจะได้สมบัติอะไรเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยใครอยากได้สมบัติยกมือ
เฮ้ยยกมือ
อ่างั้นเราเข้าไปดูกันว่าเราจะได้สมบัติจริงไหมไปเร็ว เร็วเข้าไปดูเร็วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรยังไม่ทันเข้าเลย
เสียงมานะทุกคน
เฮ้ยใครมีคน
อยากจะกลอยู่อยากจะกลอยู่
มีคนสู้อยู่หรือเปล่า นี่ เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้าเข้ามาเลยวิ่งมาเลย ว้าวสมบัติโอ้โห สมบัติเต็มไปหมดเลย เฮ้ย เอาเฮ้ย ได้ได้ได้
เดี๋ยวมันจะมากินเรานะคะทุกคน
เอามันเงียบ มันเงียบแล้วมันเงียบแล้วมันเงียบแล้วเฮ้ยเฮ้ยเออพ่อด้วยพ่อสมบัติมา จะเข้าไปดูมังกรอีกครั้งนะทุกคน เอาเร็วๆเดิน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 เข้าไปเลยเข้าไปเลย เร็วไปหยิบสมบัติไปหยิบสมบัติ เฮ้ย เข้าไปใกล้เข้าไปใกล้ เดินนะ ไปห่วงสมบัติ เดี๋ยววิ่งหนีแล้วถูกไหม วิ่งหนีเอาเอาเร็วเร็วหนี
พ่อมันห่วงสมบัติมาก
ใช่ แต่สมบัติเป็นรูปมังกรไงมีหางเหมือนกันนี่ไง นี่ เดี๋ยวเขาก็จะให้สมบัติเรา
อ่ะใช่
ดูที่แต่ตาจะเฮียเลยนะ ต้นมาแล้วพร้อมแล้วยังพร้อมยัง
เร็ว
Super Space
ไปแล้วเข้าไปแล้ว
พร้อมแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาแล้วขึ้นแล้วทุกคนเดี๋ยวมาดูว่าใครจะเปียก
ใครจะเปียกคนแรก
อ่าพร้อมยังพร้อมยังพร้อมแล้วนะพร้อมแล้วนี่กองเชียร์กองเชียร์ กองเชียร์พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
สี่ไอ้สิบ
อ่า
เก้าแปดเจ็ด หก
ห้ามถอยนะห้ามถอยนะห้ามถอยหนีเอาจับมือกันไว้จับมือกันไว้ จับมือกันไว้จับมือกันไว้แล้วไปด้วยกัน ฮะ มาแล้วมาแล้วนับนับนับ
ห้า สี่สาม
มาแล้วว้าว
แรงมากเลย
สัตว์ว่าสะใจเลย ชอบไหมชอบไหม
ชอบ
โอ้สนุกมากเย็นเลยนะสดชื่นเลย สดชื่นไหม ต้องมาเล่นเองใช่ไหมถึงจะสนุกเหมือนเรา ดูดูดูเพื่อนเพื่อนๆกรี๊ดกันใหญ่เลยโอ้โหเพื่อนเพื่อนกรี๊ดกันใหญ่เลย
อ่ะเร็วๆ เฮ้ย ว้า ซูกัสลองกล้อง ว้า